โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านที่น่ารักด้วยละกันนะครับผมมาครับวันนี้มาต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับผมถมที่ร้อยรถนะฮะด้วยสิบล้อพ่วงนะครับผมนี่เลยก็ความคืบหน้าของงานเรานะครับผมก็ถมได้ประมาณนี้แล้วนะครับนี่เลยถึงนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะถมให้ถึงตรงนู้นเลยนะครับวันนี้เรามากับสิบล้อนะฮะนี่เลยครับผมเหมือนเดิมนะแต่ว่าเราจะย้ายที่ขุดดินใหม่นะครับเพราะว่าที่เดิมนี่คือเอ่อไม่มีดินให้ขุดแล้วนะครับผม แล้วก็เสียปามมากับรถใหม่ด้วยนะทรงใต้ครับ Isuzu สามหกศูนย์นะครับผมคันนี้หล่อมากเลยนะฮะนี่เลย โอ้โหอย่างแจ่มอะบอกเลยนะครับส่วนเราก็แบบไม่มีรถจะขับแล้วนะไม่มีตังค์ซื้อใหม่นะฮะก็มาอยู่กับฮีโน่เจ้าเก่าเจ้าเดิมของเรานะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะทุกคนนะเออก็ดูๆไปก่อนนะครับ <laughs> โอเคไปเดี๋ยวเราจะย้ายรถนะครับผมไปที่หน้างานใหม่ด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปปามไปเลย ดำลงก่อนครับวันนี้ก็วิ่งแม่เดี่ยวนะฮะวันนี้เพื่อความแบบรวดเร็วนะฮะแบบซิ่งเอาเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เสียปามน่าจะเลี้ยวซ้ายหรือเปล่า นั่นไงเห็นไหม ไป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 ก่อนเลยหัวลากนะฮะ หัวลากซูโม่ครับ ไปไปไป เอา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 ทำอะไรอะ
<laughs>
ทำอะไรนั่นทำอะไรนั่น ไปของเราก็ตามท้ายครับสเต็ปเดิม
คันนี้ก็ขายแล้วคันนี้
ขายเหมือนกันครับขายเหมือนกันนะเออเนี่ยโอ้โหไม่น้อยหน้าครับ
ใช่ครับหัวลากเก่าๆขายนะคันนี้
เดี๋ยวผมแถมเดี๋ยวผมแถมซูโม่ให้
คันละร้อยครับ หนึ่งแถมหนึ่งครับหนึ่งแถมหนึ่งครับ
เดี๋ยวผมแถมซูโม่ให้ครับ
ผมแถมซูโม่ให้เอ้ยแถมให้คันเดียวไม่ได้นะเพื่อดูด้วย
เออ เออตาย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 เห็นไหมเขาบอกว่าแถม
แถมรถไถให้ด้วยนะทุกคนนะ
เห็นไหมเขาแถมซูโม่เห็นไหมเนี่ยเจ้าของรถเขาบอกเองเนี่ยเห็นไหม
แถมรถไถด้วย <laughs>
<laughs> เขาบอกว่าแถมซูโม่เห็นไหมเนี่ยเออ เจ้าของรถแบบอนุญาตแล้วนะเออ โอ้เงียบเลยอ่ะดูดิ
ฮะอะไรนะไม่ได้ยินเลย
เนี่ย โอ้ซิ่งมากเลยครับซูโม่
รถมันแดงอ่ะ
วันนี้พามาขุดที่ไหนนะวันนี้ โอ้โหดูทางโอ้
เออ เออเออ
โอ้ยังรอดเฉยเลย โอ้สุดจัดสุดจัด โอ้รอดว่ะรอดว่ะ เออเอาเรื่องเว้ย โอ้มันรอดเฉยเลย อ๋อรอดเฉยรอดเฉย เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะ ทำไมหน้างานอยู่แบบนี้วะ ทำไมหน้างานมันไม่มีที่จอดรถเลยนี่ หูกระบะคันนี้มาจอดขวางทางว่ะกระบะส่งน้ำมันนี่ เอาไปจอดไหนดีวะ โอ้อีซูซูดีแม็ก อีซูซูเอ้ยไม่ใช่อีซูเอ่อเอ้ยดีแม็กจริงด้วย นี่ไง
อีผู้ผู้ครับ
มาแล้ว เอส เค สองร้อย นี่ขึ้นไปแล้ว เอาไงวัยรุ่นเอาไง เอาหรือเปล่า เอาแล้วครับผมเอาแล้วเอาแล้วเอ้ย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  โอ้สุดจัดว่ะ มามามา
มาครับ
แล้วเราต้องถอยไปยังไงวะเนี่ย
อาแต่ผมกี่นะ
ถอยหัวดันขึ้นนี้เหรอ บ่อดินใหม่บ่อดินใหม่ดินเยอะ
พอพอพอ พี่ไม่ไปขับรถสิบล้อผมให้หน่อย
ลำบากผมอีกแล้ว
ขับกระบะไปก็ได้ไหม
เอาอันนี้ไหมอะไรนะเอาพ่วงออกไหม
ฮะ ขับ เอาเอา
พี่วับมาแล้ว นี่รถเสียปาล์มครับผม
ขายนะครับขาย
โอ้ นี่รถเสียปาล์มครับรถเสียปาล์ม ไหนบีบแต่สิ โอ้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่นะ
ไหนมายังพี่ไหม
มาแล้วมาแล้ว เสียงเครื่องเพราะอยู่นะ
แต่มันวิ่งเร็วอะตอนเอาตัว
ใช่โอ้รถแรงเนาะธรรมดา
ถอยมาด้วยครับ
โอ้ถอยอย่างซิ่งว่ะถอยถอยแรงยังวะปาเกือบเบรกไม่อยู่ เชื่อมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวดูดิมันถอยแค่แรงมาก
ไปไหนมาผมเต็มแล้วนี่มาเร็ว
แป๊บนึงพี่เลื่อนรถออกกันดิ โอ้ยังไม่ไม่มีที่จอดเลยตรงนี้เนี่ย เสียงเครื่องเพราะดีอ่ะ แล้วจะดับเครื่องทำไมวะเนี่ย เออ ไปแล้ว ไปแล้วเราไปแล้ว โอ้มีเพลงด้วยว่ะคันนี้โอ้โห
เอ๊ะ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 
นึกว่าไม่มีเพลงเว้ย เป็นหอมปากทางนี่เองนะครับ นี่มาแล้ว ภารกิจถมที่ร้อยรถอันแสนเหนื่อยล้า และท้อแท้ใจ นะครับผม จัดไปอย่าให้เสีย นี่ดำเลยนี่ดำเลยท้ายตบด้วยเป็นไง ปัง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 ท้ายตบนี่ อืมโอเค ไปกันเลยครับไปกันเลย
ไม่ต้องครับ <laughs>
มาอย่างแรงเลยยันเก้ เออ เดี๋ยวว่าไปขับไอ้รถแทรกเตอร์ก่อน
ฮัลโหลพี่ไหม
ว่าจังไดครับ
อ่าครับเรียกเฉย
ว่าจังได ว่าจังไดครับว่าจังได
ๆเรียกเฉย
อ๋อแทรกเตอร์ซิ่งครับ ปาล์มดันใหม่หรือเปล่าเนี่ย
ๆฮะ
ใช่ไหมเองเองเองดันใหม่ใช่ไหมนี่ตรงนี้
ตอนไหนอ่ะ
นี่ไง หรือว่าไม่ไอตรงที่ถมที่รถ
ผมดัน แต่ผมเล่นคนเดียว
ร้อยรถเนี่ย อ๋อเหรอเรียบกิฟเลยว่ะ เรียบกับพี่ดันอีกเลย จริงอันนี้จริงเรียบกับพี่ดันอีก
ผมดันตอนในที่เล่นคนนั่งเล่นคนเดียว
เหรอ โอ้ดูดิเนี่ยเห็นไหมทุกคน แต่ว่ามันก็แบบดันดีนะเนี่ย
มีอยู่ที่คนขับครับ
เนี่ยเห็นไหม โอเคดันเสร็จแล้วสองกองยึดแค่แป๊บเดียว โอ้โห ไปว่าไปที่ไอ้ รถสิบล้อเราดีกว่า
พี่ไม่ถอยรถมารอเลย
ได้เลยครับได้เลย
ใช่ไหม
โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ย อย่างแรงว่ะปาล์มไม่ใช่แม่งตอนถอยแค่ เออถอยไปตรงว่าถอยไปตรงเว้
<laughs> เออไปไหนไปไหนอะ
อ <laughs> ชิบหายแล้วเบรกไม่อยู่ โอ้มันแรงเกินอ่ะ มันพุ่งอ่ะมันพุ่งอ่ะ
พอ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 เออ
รถก็แรงนะ
ถอยแขนไม่ถึงพี่ไหมถอยไม่
ฮะ
พอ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 
มาแล้วมาแล้วเว้ยสองใต้มาแล้วเว้ย ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ เกือบไปแล้ว ต้นไม้เยอะซะเหลือเกิน โอเค ดัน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 ดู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  นี่โอ้โหเป็นไง แล้วดูเขาเทนะทุกคนนะดู โอ้โห
<laughs>
พอละเดี๋ยวบ้านรำคาญ เออรีบไปก่อนเว้ย
ถอยรถได้ด้วยพี่ไหม
<laughs> เฮ้ยค้างค้างอะไรวะ อ้าวที่มาแล้วค้างอะไรเนี่ย ครับ
อิตามุกิ
มันค้างนี่ รถพี่ขยับไม่ได้เลยนี่
ข้างไหนอะ
อ้าว